ม้าออกแล้ว ขณะนี้ ม้านักรบเป็นตัวนำโชค ขณะนี้ม้านักรบเป็นตัวนำ น้องน้ำฟ้าเป็นตัวที่สอง พีเบเกอร์ที่สามโชคแสงทองที่สี่ ที่ป้ายแปด ม้านักรบเป็นตัวนำอยู่ น้องน้ำฟ้าเป็นตัวที่สองพีเบเกอร์ที่สาม ที่โค้งป้าเจ็ดม้านักรบเป็นตัวนำ น้องน้ำฟ้าเป็นตัวที่สอง โชคแสงทองที่สาม พีเมเกอร์เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สามแล้ว ที่ขณะนี้ม้านักรบเป็นตัวนำ พีเมเกอร์เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ม้านักรบเป็นตัวนำติดตามด้วยสิงห์พนมและพีเมเกอร์ ม้าออกแล้ว ขณะนี้ ม้านักรบเป็นตัวนำโชค ขณะนี้ม้านักรบเป็นตัวนำ น้องน้ำฟ้าเป็นตัวที่สอง พีเบเกอร์ที่สามโชคแสงทองที่สี่ ที่ป้ายแปด ม้านักรบเป็นตัวนำอยู่ น้องน้ำฟ้าเป็นตัวที่สองพีเบเกอร์ที่สาม ที่โค้งป้าเจ็ดม้านักรบเป็นตัวนำ น้องน้ำฟ้าเป็นตัวที่สอง โชคแสงทองที่สาม พีเมเกอร์เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สามแล้ว ที่ขณะนี้ม้านักรบเป็นตัวนำ พีเมเกอร์เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ม้านักรบเป็นตัวนำติดตามด้วยสิงห์พนมและพีเมเกอร์